สวัสดีครับ เจอกันทาง YouTube ช่อง Chai Channel วันนี้ก็มาเจอกันในช่วงอย่างที่บอกครับ กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อโควิด -19 ก็ได้รับผลกระทบกัน ต้องบอกว่า มากพอสมควรครับ ครับวันนี้ก็ แวะเวียนมาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ในช่วงที่ ต้องบอกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ช่วงนี้คลิปต่างๆที่ ทำอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าลำบากเพราะว่าเราไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับ อยู่ใน เจ้าของช่องเองก็อยู่ในจังหวัด หรือว่าอยู่ในพื้นที่แดงเข้มอีกจังหวัดหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับเจ้าของช่อง แล้วก็กำลังใจกับทุกๆท่านในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เพราะว่าได้รับผลกระทบกันทั่วถึงเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เรามาพูดถึง การรับวัคซีนของ ตามแผนการของรัฐบาลนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการไขว้วัคซีนครับ เป็น เข็มแรกเป็นชิโนแวคนะครับ แล้วก็ เข็มที่2เป็นแอสตร้าเซเนกานะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เจ้าของช่องเองก็ ลงทะเบียนตาม แผนของ จังหวัดนะครับ ก็ลงทะเบียนตามปกติ ตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยแวะมาเล่าสู่กันฟังว่า จาก การรับวัคซีนเข็มแรก เป็นอย่างไร แล้วก็เข็มที่2เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เข็มที่2ผ่านมาประมาณ เกือบสัปดาห์แล้วประมาณ 5-6 วัน ก็อย่างที่เห็นครับ อย่างที่เห็นกันอยู่นี้ยังอยู่สบายดีกันนะครับ <laughs> ครับก็เล่าสู่กันฟังนิดนึงครับสำหรับเข็มแรกนะครับ เป็นแผนของจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็คือการรับวัคซีน ชิโนแวคนะครับ อาการหลัง จากฉีดก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับชิโนแวคที่เข็มแรก ที่ฉีดนะผลเขาเรียกว่า อาการข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์ ต้องบอกว่าไม่มีนะครับมีบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นนะครับต้องมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ก็ หลังจากนั้นนะครับก็ เข้ารับ เข็มที่2ก็หลังจากเข็มแรกประมาณ20วันนะครับ เข็ม2ก็เป็นการไขว้ ของแอสตร้าเซเนกานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผลข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์มันก็มีบ้างนะครับต้องบอกมีบ้างเอฟเฟกต์ตามมาก็ตามที่คุณหมอแนะนำนะครับ มันก็จะมีอาการ อะไรมีไข้บ้าง คลื่นไส้ คอแห้ง แล้วก็ ปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ อย่างผมเองนะครับเข็มที่2ก็ ต้องบอกว่า มีอาการตามที่คุณหมอแนะนำก็คืออาจจะมีผลข้างเคียงในหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์ อยู่บ้างนะครับหลังจากผ่านมาประมาณ
ก็
5-6 วันนะครับเราก็ รู้สึก การฟื้นฟูร่างกายเราต่างๆก็กลับมา สู่สภาวะเดิมก็กินได้ไม่มีอาการข้างเคียงไม่มีผลข้างเคียงต่างๆนะครับ
คือ
ซึ่งเรา ก็ต้องทำตามคุณหมอนะครับอย่างที่บอกนะครับ เมื่อเราฉีดวัคซีนเข็มที่โดยเฉพาะเข็มที่2นะครับแอสตร้านะครับก็ อย่างน้อยๆนะผลกระทบอาจจะมี ผลข้างเคียงอยู่ประมาณ2 ถึง 1 วันหรือ3วันถึง3วันครับก็จะมีผลอยู่บ้างนะครับ อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ตามมาหลายๆท่านก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีการคลื่นไส้นะครับแล้วก็ตามหมอแนะนำนะก็คือเราอย่าเพิ่งทำงานหนัก ให้ดื่มน้ำมากๆพักผ่อนเยอะๆนะครับในช่วง1วันถึง3วันแรกนะครับ ไม่ต้องหลีกเลี่ยงการออกแดดเลยนะครับผม วันที่2รู้สึกว่าจะไปออกแดดนิดนึง ก็ไม่นิดนะครับก็พักหนึ่งรู้สึกว่ากลับมานี่อาการค่อนข้าง หนักพอสมควรนะครับก็คือ มีไข้แล้วก็เวียนศีรษะนะครับ เจ็บคอนะครับ ส่วนอาหารนะครับต้องบอกว่าตามที่คุณหมอแนะนำก็คือเราสามารถทานอาหารอ่อนๆร้อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มพออยู่ ก็ มาพูดคุยกันครับมาพูดคุยหลังจาก มีการไขว้วัคซีนเข็มที่1และเข็มที่2ก็เลย มา เล่าประสบการณ์กันให้ฟังในช่วงที่อย่างที่บอกนะในช่วงที่ ยังมีการแพร่ระบาดของ เชื้อโควิด -19 อยู่ต้องบอกว่าเยอะอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับ ครับก็ต้องบอกว่าฝากเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนะครับทุกๆกลุ่มทุกๆอาชีพนะครับที่ ต้องต่อสู้กันอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นกำลังใจจาก chai Channel นะครับ ฝากถึงทุกกลุ่มด้วยนะครับที่ ยังต้องฝ่าฟันกันต่อหรือว่าต้องทำงานกันต่อในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจกันไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ ฉีด วัคซีนแล้วนะครับ ฉีดตัวไหน แล้วก็ ผลหลังจากการฉีดเป็นอย่างไรบ้างนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับเพราะว่า เผื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ คนที่กำลังมองอยู่ว่า วัคซีนตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วัคซีนตัวที่ เราไขว้กันนะครับอย่างที่ ทราบกันดีนะเป็นชิโนแวค เข็มแรกแล้วก็เป็นแอสตร้าเซเนกาเข็มที่2เป็นอย่างไรนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับตามที่เห็นนี่นะครับก็คือเจ้าของช่อง ก็จะ ประมาณนี้นะครับก็คือเรา ไม่ผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับต้องบอกว่า อาจจะมีบ้าง แต่ เล็กน้อยเท่านั้นนะต้องบอกว่าเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีถึงกับ ล้มหมอนนอนเสื่อ ลุกไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการอยู่ประมาณ 30% นะครับคืออาจจะ อย่างที่บอกไว้เบื้องต้นคือเวียนหัวคลื่นไส้เจ็บคอนะครับแต่ว่าอาการต่างๆไม่ถึงกับว่าเราทนไม่ไหวนะครับก็คือสามารถแก้ไขตามอาการได้ ก็อาจจะกินยาพาราได้ ทุกๆ6ชั่วโมงถ้ามีอาการ ไข้หรือว่าเจ็บคอมากขึ้นนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ การรับวัคซีน เข็มที่2หรือว่าการรับวัคซีนครบเข็มที่2ในการไขว้วัคซีนของตามแผนของรัฐบาลนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า ไม่มีผลกระทบ หรือว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ หลายๆท่านหรือบางท่านที่คิดนะว่าถ้ามีการไขว้มันจะน่ากลัวก็คงไม่น่ากลัวนะครับ หากได้รับวัคซีนเราจะสบายใจขึ้นนะครับการเดินทางไปไหนมาไหนก็เหมือนกับ เรามีความ มีภูมิต้านทานอยู่ มากกว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็คลิปนี้นะเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับอย่างที่บอกนะครับมีการ ได้รับวัคซีนหรือยังได้รับแล้วเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังกันได้นะครับ ครับก็ฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟังเป็นการทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทักทายกันเพียงเท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสู้ๆนะครับขอบคุณครับ